ในชีวิตของเราทุกคน ล้วนต้องพบเจอกับความทุกข์ ความผิดหวัง และสิ่งที่ไม่เป็นไปตามใจหวัง แต่แท้จริงแล้ว ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกเสมอไป หากเกิดจากใจของเราที่ไม่ยอมปล่อยวาง หลายครั้งที่เรายึดมั่นในสิ่งใดมากเกินไป ยึดในความคาดหวัง ยึดในอดีต ยึดในคำพูดของคนอื่น ก็ยิ่งทำให้ใจเราหนัก แต่เมื่อใดที่เรารู้จักวาง ใจจะกลับมาสงบ และความทุกข์จะค่อยๆ จางหายไป เหมือนควันไฟที่ดับลงเอง เมื่อไม่มีเชื้อให้ไหม้ต่อ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นก็ดับไป พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความไม่เที่ยงคือธรรมดา เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะเบา ไม่แบกสิ่งที่เกินจำเป็น จงฝึกใจให้รู้จักอยู่กับปัจจุบัน รู้เท่าทันความคิด และยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน เพราะการปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการอยู่กับปัญหาโดยไม่ทุกข์ไปกับมัน สาธุ